ธุพร้อมกันค่ะ
สาธุ
สา
สาธุ สา
ธุ
ธุ
อนุโม
อนุโมทามิ
ขอเชิญท่านอาจารย์วุฒิกร
ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์และก็ครูพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับนั่งตามสบายเนาะ เราจะคุยกันหลังนั่งสมาธิสักเล็กน้อยนะครับทำสมาธิครั้งแรก สำหรับที่สถาบัน แต่ผมคิดว่าหลายท่าน คงเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับนักศึกษานะครับ ความรู้สึกอาจจะแปลก สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยทำตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อ ของหลวงพ่อเนี่ยท่านจะถาม ทำสมาธิให้รู้สึกตัว เห็นไหมฮะที่ท่านอาจารย์วิชัย ทองเกลี้ยงท่านบอกว่าให้ถามว่าใครคือผู้รู้ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เรา จะไม่ค่อยรู้ตัว เราปล่อยให้ความคิดเป็นเจ้านาย มันก็คิดผิดบ้างถูกบ้างทุกข์บ้างโกรธบ้าง ไปตามอารมณ์ ไปตามกระแส แต่การที่เราทำสมาธิแล้วหลวงพ่อท่านได้ถามว่าใครคือผู้รู้ นั่นหมายความว่า ให้เรารู้ถึงตัวผู้รู้ แล้วเราก็จะรู้ว่า ไอ้คนที่คิดเนี่ย ฟุ้งซ่านอยู่ไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราคือผู้ไปรู้ความคิดเห็นไหมฮะหลวงพ่อสอนเรื่องนี้ ทีนี้ผลดีจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราทำสมาธิเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น มันจะเกิดพลังจิตขึ้นมา พลังจิตกับกำลังใจเนี่ยเหมือนกัน พอเกิดพลังจิตเพิ่มมากขึ้น ความคิดฟุ้งซ่าน คนที่มีความเครียดก็ดี คนที่มีความวิตกกังวลก็ดี นะฮะ คนพวกนี้จะตามความคิดตัวเองไม่ทัน เพราะว่าไม่ได้ฝึกสมาธิ ตัวสติตามไม่ทัน พอสติมันตามทันเข้าเนี่ยไอ้ความคิดความฟุ้งซ่านมันจะหยุดไป จะรู้เลยว่าอ๋อคิดแล้วเหรอหยุด ถ้าความเร็วของความคิดเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบกับระยะทางของรถที่มันวิ่ง ความเร็ว120ไอ้ตัวรู้ที่หลวงพ่อให้ถามว่าใครคือผู้รู้นั่นน่ะตัวรู้เนี่ย มันมีความเร็วสักประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ดังนั้นความคิดมันจึงเร็วกว่า ตัวรู้ตามไม่ทัน แต่พอฝึกสมาธิ สร้างพลังจิต สติถูกพัฒนาขึ้น มันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น พอคิดปั๊บแทนที่จะ 30-40 เนี่ย ถ้าความคิดมันเท่ากับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ไปตามทัน หนักเข้าหนักเข้า ความคิดเนี่ย จะช้ากว่าไอ้ตัวรู้ ตรงนั้นเนี่ยที่เขาเรียกว่ามหาสติ นี่นะฮะหลวงพ่อท่านสอนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้คือเรามาฝึก ให้รู้จักตัวรู้พัฒนาตัวรู้เพื่อที่จะ ตามตัวผู้ถูกรู้ให้ทัน นี่คือหลักการเลยนะครับ ดังนั้นฝึกไป ทุกครั้งอย่าลืมถามว่า ใคร คือผู้รู้อันนี้สำคัญมากเป็นเคล็ดลับ ของหลวงพ่อนะครับซึ่งกว่าท่านจะได้เคล็ดลับอันนี้มาสอนเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้สอนนะหลวงปู่มั่นก็ไม่ได้สอนท่านแต่ท่านบอกวิธีการแต่ไม่ได้สอนตรงๆแบบนี้ หลวงปู่มั่นใช้คำว่าให้ตามหาถีติภูตังให้เจอ ถีติภูตัง คือตัวที่ตั้งของจิต ท่านไม่ได้ใช้คำนี้แต่หลวงพ่อพูดตรงๆเลยให้ถามว่าใครคือผู้รู้ ท่านสอนเรื่องนี้มา 40-50 ปีแล้วแต่เพิ่งจะเป็นหลักสูตรมาสอนกันจริงจังเนี่ย เริ่มต้นในปี 2540 หลวงพ่อคิดไปไกล แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ย ผมจะมาบรรยายเรื่องอิริยาบถสี่ เพื่อที่จะตอบปัญหาข้อสงสัยว่าการทำสมาธิเนี่ย มันทำได้ทุกอิริยาบถหรือเปล่า แล้วทำไมเราต้องนั่งสมาธิ ตอนบ่ายเจอกันครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ครับในโอกาส โชคดีเป็นวันเกิดในครั้งนี้นะครับขอเชิญท่าน อาจารย์ อนุนะครับอวยพร วันเกิดให้กับท่านอาจารย์
งานของพระอาจารย์หลวงพ่อตลอดพูดง่ายๆว่าตลอดชีวิตของท่านเลยนะคะท่านเป็นเณรน้อยมานะคะแล้วท่านก็เรียนรุ่นที่3นะคะท่านเป็นรุ่นพี่พวกเรารุ่นที่3จบรุ่นที่3แล้วท่านก็ช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่อมา ตลอดนะคะตลอดมาเลยตลอดชีวิตว่าง่ายๆนะคะทั้งทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะทั้งร้องเพลงของสถาบันนะคะทั้งอัดคลิปนะคะทั้ง อ่านนะคะทั้งอ่าน ในหัวข้อบรรยายนะคะอธิบายหัวข้อบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อทั้งทำคลิปทั้งทำหน้าที่ต่างๆของสถาบันของให้พวกเราเป็นอย่างดีนะคะท่านเป็นผรบ18มาปีนี้ปีที่ 16 นะคะแล้วก็งานหนักมาตลอดนี้พวกเราก็อยากที่จะ อวยพรให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ ท่านอาจารย์มีความสุขมากๆนะคะขอให้พวกเรา Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งนะคะ Happy birthday to you
ขอบคุณครับ Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to อาจารย์วิทิกรค่ะ
Happy ขอบคุณครับขอบ
ขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
คุณมากครับ ขอบคุณครับ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราตลอดแล้วก็ช่วยสารงานของพระอาจารย์หลวงพ่อต่อไปนะคะในอนาคตเนี่ยเรามีโครงการข้างหน้าก็คือเป็นโครงการ MIC นะคะต่อไปนอกจากเราจะสอนนะคะพวกเราคนไทยแล้วต่อไปเราจะมีโครงการ MIC สอนต่างชาติซึ่งจบมาแล้วนะคะเมื่อรุ่นที่แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว2ท่านนะคะนักศึกษาต่างชาติที่เรียน คอร์สเต็มเต็มเลยนะคะ6 เดือนแบบเราแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษต่อไปเราต้องเปิดนะคะเราต้องเปิดนะคะต้องเปิดให้ได้พวกเราต้องเป็นฟันเฟืองนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อสารงานของหลวงพ่อเพื่อ ให้สถาบันเนี้ยเกรียงไกรต่อไปนะคะ ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอเรียนเชิญพวกเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับบารมี พระอาจารย์หลวงพ่อสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินโรดลบันดาลให้อาจารย์วุฒิกรสถานธรรมนา ขอให้ท่านยังมีแต่ความสุขมีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้ เรื่อยๆไปมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองสมหวังตามความปรารถนาทุกประการ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอให้ท่านได้รับพรคือมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลยิ่งยิ่งขึ้น สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พรใดๆที่ท่านทั้งหลายนะครับได้มอบให้ผมในวันนี้ ขอพรนั้นสะท้อนย้อนกลับสู่ท่านเป็น หมื่นเท่าแสนเท่า ล้านล้านเท่า ทุกท่านทุกคนเทอญ Happy birthday
ด้วยค่ะ
to you.